จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 ทำให้มีทีมวิจัยในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย เร่งวิจัยและพัฒนาวัคซีน COVID-19 ขึ้นมา เพราะเหตุใดวัคซีนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการป้องกัน COVID-19 เราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ วัคซีนคือเชื้อที่อ่อนแรงหรือเชื้อที่ตายแล้ว หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของเชื้อที่ฉีดเข้าร่างกายเรา เพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนนั้นเป็นเหมือนการจำลองการติดเชื้อขึ้นมา แต่ไม่ได้ทำให้ป่วยเป็นโรคนั้นจริงๆ วัคซีนจะเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแบบเจาะจง ให้พัฒนามาเพื่อจดจำเชื้อนั้นๆ และเมื่อเราติดเชื้อจริงๆ ร่างกายจึงตอบสนองได้รวดเร็วกว่าคนที่ไม่เคยได้รับวัคซีนวัคซีนจำแนกได้เป็น สอง ชนิดหลัก คือ หนึ่ง แบบเป็นเชื้อที่อ่อนแรง ซึ่งแบบนี้จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีเนื่องจากเชื้อยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เพราะอาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้ แต่ก็พบได้น้อยมาก สอง แบบไม่มีชีวิต ซึ่งจำแนกเป็นเชื้อที่ตายแล้วและส่วนใดส่วนหนึ่งของเชื้อ วัคซีนชนิดนี้อ่อนกว่าแบบแรก และเป็นชนิดที่จะต้องมีการฉีดซ้ำ เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันแบบเจาะจง อาจไม่ทันได้ทำการจดจำ และถูกร่างกายกำจัดออกไปเสียก่อน จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีชีวภาพ จึงได้มีการพัฒนาวัคซีนชนิดใหม่ คือวัคซีนที่ใช้ อาร์ เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ ที่ถูกตัดต่อยีน หรือ อาร์ เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ วัคซีน ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการวิจัยทางคลินิก นักวิจัยได้ทำการถอดรหัสพันธุกรรมของโคโรนาไวรัส และทำให้ทราบถึงลำดับกรดอะมิโนและรูปร่างของโปรตีนสไปค์ จากนั้นจึงนำไปสร้างส่วนที่เรียกว่าสไปค์ เมื่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนถูกฉีดเข้าไปในร่างกาย จะเข้าไปในเซลล์มาโครฟาจ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหล่านี้จะถูกถอดรหัสแล้วนำไปแสดงที่ผิวเซลล์ของมาโครฟาจ และส่งสัญญาณไปกระตุ้นให้ T เซลล์และ B เซลล์รู้ว่าร่างกายติดเชื้อ และเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับไวรัส การใช้ ดี เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนั้นมีการรับรองการใช้ในสัตว์มาบ้างแล้ว แต่ยังไม่เคยมีการใช้ในคนมาก่อน จึงยังต้องได้รับการรับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การรับรองวัคซีนมีกระบวนการวิจัยทางคลินิก สาม ขั้นตอนได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทดลองกับอาสาสมัครที่มีสุขภาพแข็งแรงประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ คน เพื่อทดสอบเรื่องความปลอดภัย ซึ่งปัจจุบันวัคซีน COVID-19 กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่ สอง ทดสอบกับอาสาสมัครที่อยู่ในกลุ่มพื้นที่เสี่ยง หนึ่งร้อยถึงสามร้อย คน เพื่อทดสอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพ และขั้นตอนที่ สาม ทดสอบกับอาสาสมัครทั่วโลก หนึ่งพันถึงสามพัน คน ในกรณีของการพัฒนาวัคซีน COVID-19 นั้น จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบแปด เดือน หากไม่มีผลกระทบข้างเคียงใดเกิดขึ้น ก็จะสามารถอนุญาตให้ใช้วัคซีนนี้ได้ เมื่อเคยติดเชื้อแล้วหรือฉีดวัคซีนแล้ว ยังจะติดเชื้อ COVID-19 ซ้ำอีกได้หรือไม่นั้น มีหลายกรณี เช่น เมื่อฉีดวัคซีนแล้ว แต่ติดเชื้อคนละสายพันธุ์ เช่นเดียวกับลักษณะของไข้หวัดใหญ่ หากว่าเราได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แต่เราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ หรือฉีดวัคซีนแล้วลืมไปฉีดซ้ำ ซึ่งอาจทำให้ร่างกายไม่ทันได้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา ดังนั้น แม้ว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของ COVID-19 ในประเทศไทยจะดีขึ้นบ้างแล้ว แต่เรายังต้องปฏิบัติตัวตามแนวทางการป้องกันโรค อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อต้องออกไปข้างนอก ล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยครั้ง เว้นระยะห่างทางสังคม และรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ต่อสู้กับโรคภัยได้นะคะ